สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เรดฟิลด์ทาวน์ อีกครั้งนะครับผมหลังจากที่ห่างหายไปนานหลีกทางให้กับเอริกเทนฮากอยู่ประมาณครึ่งเดือนวันนี้เรากลับมาต่อนะครับถ้าเกิดใครยังจำอะไรไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะย้อนรอยให้ดูเล็กน้อยนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมแน่นอนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในเดือนที่ผ่านมาเราฟอร์มดีมากเลยนะก็ชนะเป็นส่วนใหญ่สะดุดแพ้2นัดครับคือแพ้ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ในเกมลีกคัพแล้วก็ทางด้านของสเปอร์นะครับในบ้านของสเปอร์นั่นเอง 2-0 นะฮะทุกคนประเด็นเลยคือเราชนะแมนซิตี้ชนะเอเวอร์ตัน 4-0 แล้วก็ชนะวูฟมาตอนนี้นะครับเราขึ้นสู่เดือนใหม่เรากำลังจะไปสู่การเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เจอกับเชลซีและต้องไปเยือนอาร์บีไลป์ซิกนะครับผมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับผมเรียกว่าเป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายอันนี้เนี่ยเจอกับไลป์ซิกเนี่ยอาจจะไม่ต้องลุยเพราะว่าไลป์ซิกก็ไม่ได้แข็งโป๊กขนาดนั้นเราอาจจะข้ามไปสู่รอบ 8 ทีมเลยก็ได้นะฮะ ซึ่งใน part นี้ 17 ล้านปอนด์ผมอยากจะลองไปยื่นท็อตแคนเวลดูก่อนนะครับแน่นอนว่าท็อตแคนเวลอาจจะไม่ใช่ปีกลากเลยแต่เป็นปีกสาย playmaker นะคือหุบมาเล่นก็ได้หรือว่าออกด้านข้างก็ได้แต่ผมชอบนะคืออันนี้เนี่ยความชอบส่วนตัวเลยและอยากจะลองเซ็นมาดูนะครับในวัย 29 ปีกำลังอยู่ในจุดที่กำลังจะคาบเกี่ยวไปอยู่ในช่วงของขาลงพอดีเลยเอาเลยครับผมนี่ก็จะเรียกว่าเป็น panic buy ก็ได้นะเพราะว่าเราขาดปีกอยู่ 1 ตำแหน่งแล้วเราต้องการพอดีเลยฮะแต่ว่าท็อตแคนเวล ราคาเท่าไหร่เขาขอแลกมาแล้วครับเป็นทางด้านของเอลเวดี้ที่ 25 ล้านปอนด์แสดงว่าท็อตแคนเวลราคาอยู่ที่เกือบประมาณ 20 กว่าล้านปอนด์โอ้แต่ก็ถือว่าแพงอยู่นะเพราะเรามีงบอยู่เพียงแค่ 18 ล้านปอนด์เท่านั้นทุกคน เอาละ แต่ว่านิโก้เอเวดี้เนี่ยเราใช้อยู่นะครับเราคงไปขอแลกไม่ได้นะอันนี้ค่าตัว 17.5 ล้านปอนด์ครับบวกกับทางด้านของร็อกกี้บูชิรีที่เราไม่ได้ใช้ครับดูซิว่าเขาจะโอเคหรือเปล่าในการแลกท็อตแคนเวลโอ้โหไม่ต้องการร็อกกี้บูชิรีครับเวนกรรม <laughs> อาจจะเอาแบ็คขวาอย่างแองเคลโรมานไปแลกไหมเพราะว่าถ้าทุกคนจำได้ในแองเคลโรมานเนี่ยเราได้มาฟรีทุกคนฟรีเลยครับ free agent ก็เดี๋ยวลองขอต่อราคาอีกนิดนึงครับอาจจะเพิ่มเป็น 18 ล้านปอนด์ไปเลยฮะ แล้วก็บวกกับแองเคลโรมานแบ็คขวาให้เขาไปทุกคนนี่ก็ถือว่าเป็นการ เสี่ยงดวงพอสมควรครับจัดไป ได้หรือเปล่าดีลนี้ โอ้ เดี๋ยวนะ ไม่ได้หรอรู้สึกว่า จะขอคิดดูก่อนหรือว่าถูกปฏิเสธครับเดี๋ยวขอดูก่อนฮะ เขาคิดดูก่อนครับทุกคนเอาละ คือยังอยู่ใน ดิวอยู่ครับแต่ว่าเวลาเหลือ1ชั่วโมงอะทุกคนแล้วประเด็นคือมันจะซื้อต่อกันยังไงวะเนี่ยโอ้โหคือผมจะไม่ได้ท็อตแคนเวลจริงๆใช่ไหมเนี่ยเวลา1ชั่วโมงสุดท้ายจะเอาอะไรมาคิดอีกเนี่ยพี่น้องเอาแหละมันคงจะไม่ได้ใครแล้วครับผมทรงนี้เพราะว่าเราใช้เงินไปกับท็อตแคนเวลและก็ต้องรอทีมเขาว่ากันมาโอเคงั้นต้องเดินหน้าต่อไปอย่างเดียวครับทุกคนเสียเวลาฟรีเฉย ดีลนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ transfer window นะครับหรือว่าตลาดนักเตะก็ปิดพอดีอ่ะสุดท้ายเนี่ย เสียเวลาทำไมวะเนี่ย ไปต่อราคาตั้งนานแม่งเอ้ยมันดึงเชิงกับเราเนี่ยผมโคตรโกรธเลยอะไรครับเดี๋ยวผมจะดันในส่วนของปีกขึ้นมาจากดาวรุ่งแล้วกันในเมื่อเราหาจากด้านนอกไม่ได้เราหาจากด้านในแล้วกันฟาบิโอรามอสไปอีกหนึ่งคนที่ดูทรงมันดีนะทุกคนดูหน้าตามันเข้มขรึมแล้วก็รูปร่างค่อนข้างดีนะครับผม weak foot 5ดาวแสดงว่าเล่นขวาซ้ายได้หมดนะฮะผมค่อนข้างชอบเลยสำหรับตัวนี้อาจจะไม่ได้เร็วจีแต่ว่าผมว่าปั้นได้17ปีเท่านั้นเดี๋ยวเราซัดขึ้นชุดใหญ่เลยแล้วกันนะครับผมเอาล่ะถ้าทุกคนจำไม่ได้ตอนนี้เราเป็นจ่าฝูงและนัดต่อไปเราเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่4ของตารางครับ Let's go อะไรครับผมแคสเปอร์ชไมเคิลครับวันนี้จะ retire หลังจากจบซีซั่นนี้นะครับในวัย 41 ปีอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับผมและก็มาอยู่กับเรดฟิลด์ทาวน์ก็ได้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก1สมัยนั่นเองฮะ และนี่ครับแมนยูไนเต็ดได้นักเตะของเรดฟิลด์ทาวน์ไป2คนเรียกว่าตอนนี้เหมือนเป็นเรดฟิลด์ทาวน์สาขา2ก็ว่าได้ครับเพราะว่ามีทางด้านของวัตสันแมคเคนนี่กลางตัดเกมและก็ทางด้านของเดลไฟและประกันหลังตัวกลางที่เขาเอาไปแล้วครับและล่าสุดมีข่าวกับทางด้านของนิโก้เอเวดี้นะทุกคนฝากฝั่งผู้มาเยือนอย่างเรดฟิลด์ทาวน์ครับ 4-2-3-1 เหมือนกันเป็นเอดูอาร์เมนดี้ครับ แรมตี้นิโก้เอเวดี้ริซันโดมาติเนสแล้วก็แบนาบี้ครับ คามาร่าคู่กับซาดีเล็กครับเชงกิตอุนแด และก็หน้าของลินเดลอมเปยิซี่ครับแล้วก็โจเกลฮาร์ดเป็นหน้าเป้านะครับทุกคน แมนยูอันดับที่4ครับเจอกับเรดฟิลด์ทาวน์อันดับที่1แต่จริงๆห่างกันเพียงแค่4แต้มเท่านั้นแหละ เอาละครับผมเกมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับผมเริ่มต้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเขี่ยบอล กินบูดกระชากไปเองแล้วฟาคุนโดวันนี้ก็ได้เจอทีมเก่าเหมือนกันครับ2ทีมนี้ใช้ผู้เล่นเรียกว่าโอ้อยู่กัน2ทีมเยอะมากครับกระดกขึ้นไปเชียร์ซาดิเล็กเก็บได้สวย ตั้งกันใหม่ออกด้านข้างไปที่บูโน่ไฟนันเดสบูโน่ไฟนันเดสพี่แกได้คล่องแต่อายุพี่แกเยอะขึ้นนะครับ มาถึงกามาร่าออกขวาไปแต่จังหวะนี้เชงกิตอุนแดบ ออกตัวไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่สดีเล็กแต่เอาเท้าซ้ายเขาถนัดครับออกมาที่เบดาบี้ยกมาตรงนี้ได้มงแล้วโอ้โห ได้มงสวยๆครับเป็นทางด้านของลินเดลอมครับโอ้โหแต่ว่ามันไกลไปหน่อยแหละเปิดโค้งเข้ามาจังหวะนี้มงไม่ถึงบอลทะลักออกมาซาดิเล็กมงมาต่อได้แล้วจะซัดเลยกามาร่ายิงแล้วโอ้โหเป็น 1-0 จากบูบากากามาร่าจากการยิงตรงกรอบเขตโทษครับ โอแมนยูยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับโอ้จังหวะ set piece เนี่ยเซตตัวเองไม่ทันแล้ว เสาสองเนี่ยมีบูบากามกามาร่าเนี่ยยืนโล่งอยู่แล้วพี่แกถือว่าคมนะเท้าซ้ายก็ยิงเนี่ยน่าจะถนัดเท้าขวานะบูบากากามาร่าแต่ว่าพี่แกแตะซ้ายแล้วซัดเลยลูกนี้ถือว่า ดีเนสั้นลอยไม่ถึงครับบอลมันย้อยพอดีและสวยงามจัดๆเลยฮะแล้วและออกไปขวาสุดเลยสวยงามมากจากกิดอุนแด เล่น 1-2 ครับฟากุนโดเล่นจังหวะเดียวไม่ผ่านครับส่งเข้ามาตรงกลางแล้วซาดีเล็กเท้าซ้ายขอกดเลยจังหวะนี้ดีเนสั้นวูปัดแบบสวยงามโอ้โห การเสียแมคเคนนี่ไปแล้วเขาเนี่ยทำได้ดีมากครับฟากุนโดเปิดโค้งเข้ามาแล้วมงเสาแรกยังโดนขวิดออกไป เกลฮาร์ดเก็บมาได้ครับแล้วตั้งเตะฟาคุนโดเปิดแล้วโดนจังหวะนี้แล้วมงอีกทีปะทะกันอีกทีแล้วปะทะล่วงลงไปครับโอ้แต่ว่าเหมือนจะมีฟาวน่าจะมีการให้ใบเหลืองย้อนแน่ๆละทรงนี้ แล้ว พยายามบีบจิ้มหมดเลยทางด้านของเรดฟิลด์ทาวน์จังหวะนี้เข้าช้าไปหน่อยฟาวแน่ๆแล้วบอยเซคิน แล้วแทงอ้อมมาเอดูอาร์เมนดี้ออกมาช่วยกวาดครับแล้วจังหวะนี้ไม่รู้ไม่สนเอาออกเร็วแต่ว่าติดหัวเอลเวดี้ครับ แรมตี้ครับออกไปด้านซ้าย เมนดี้ แล้วลิซาโดมาติเดสโอ้โหเล่นลูกยากแต่ก็ทำได้ดีจัดแรมตี้แทงเข้ามาจังหวะนี้แล้ว เล่น 1-2 กันลินเดลอมเห็นเติมแล้วสวยมากซาดีเล็กออกซ้ายไปจังหวะนี้ขอกดกับเมดาบี้แล้วโดนปัดอีกแล้วจากดีเดอร์สันครับโอ้ต่อเนื่องจริงๆผู้เล่นคนนี้ โอ้โหมันเซฟ4ลูกเลยครับหลังจากเสียประตูแรกไปแล้วแต่ละลูกนี่คือแบบเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับลีนเดอร์สัน และจะเปลี่ยนอีก2คนครับเป็นฝากฝั่งของเรดฟิลด์ทาวน์คือฟาบิโอรามอสลงมาแล้วนะครับแล้วก็กองกลางอย่างฮาวิไว้ ส่งให้รามอสล้ำไหม รามอสดูของมีของดีจริงๆรามอสเปิดเข้ามาจังหวะนี้ยิงเสาแรกแล้วดีเดอร์สันเหลือจะเชื่อรีเฟกวัยรุ่น โอ้แต่ว่ารามอสจังหวะโอ้โหล็อกซ้ายล็อกขวานี่ได้เรื่องจริงๆแต่โอ้โหลูกนี้ดีเดอร์สันครับรีเฟกวัยรุ่นจัดๆและรามอสเปิดอีกครั้งโค้งเข้ามามันไกลไปหน่อยบอลทะลักออกมาเสาสองหาวิไว้เก็บได้ หาวิไว้ออกมากามาร่าแล้วแทงมาที่รามอสจะได้ตั้งปอมเปิดโค้งมาสวยงามแล้วโบกเรียบร้อยโอ้โหเป็นฟาบิโอรามอสครับ โอ้โหเปิดโค้งอย่างสวยมากไอเด็กคนนี้แล้วส่งให้เชงกิดอุนแดโมงเข้าไปเป็น 2-0 เลยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ถือว่าเด็กมันมีของครับลูกเปิดมีของจริงๆแล้วเปิดแบบน้ำหนักดีมากเชงกิดอุนแดมาแล้วมงแบบเต็มๆครับปักลงพื้นแล้วเรียบร้อยเป็น 2-0 ปิดกล่องกับแมนยูไนเต็ดวันนี้เลยฮะ แล้วเชงกิดอุนแดเปิดโค้งเข้าไปแต่ว่ารับได้แล้วก็หมดเวลาครับเชียวแทฟฟอร์ดครับเรดฟิลด์ทาวน์บุกมาชนะ 2-0 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอันดับที่ 3 ครับ ส่วนเรดฟิลด์ทาวน์ครองอันดับที่ 1 ต่อไปในลีกอังกฤษครับทุกคนเอาละครับผมจบกันไปเกมที่แล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ระดับหนึ่งครับ ถือว่าโอเคเลยกับการเจอแมนยูและตอนนี้เราแข่งมากกว่าลิเวอร์พูลอันดับที่ 2 กับเลสเตอร์อันดับที่ 3 อยู่ 1 นัดครับ เก็บ 51 คะแนนส่วนเลสเตอร์กับลิเวอร์พูลเอาแหละครับผมในเกมถัดไปเราต้องมีคิวไปเจอกับเชลซีอีกแล้ว ถือว่าเป็นเกมที่หนักอย่างต่อเนื่อง 2 นัดติด จริงๆนะหนักต่อเนื่อง 4 นัดติดเลยก็ว่าได้เพราะว่าแมนยูเชลซีไลป์ซิกแล้วก็ เจอในลีกคัพ กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับส่วนเดือนหน้านะครับทุกคนก็อาจจะเบาลงนิดนึง แต่ว่าจะมีพักเบรกทีมชาตินะครับ2เกม ซึ่ง 2 เกมนี้น่าสนใจมาก อันนี้คือเยอรมนีหรือเปล่าทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็อันนี้คือนิวซีแลนด์นะ สำหรับ scout พวกนี้เนี่ยที่ผมส่งไปว่าจะเป็นท็อตแคนเวลแบ็กซ้ายเจเดนแล้วก็เวอร์บี้ โวบี้เวอร์เตซันเนี่ยปีกขวาก็เอาเป็นในเรื่องของซีซั่นหน้าละกันเพราะว่าซีซั่นนี้คงจะไม่สามารถซื้ออะไรเพิ่มได้แล้วครับทุกคนเพราะว่าปิดตลาดไปแล้วนะ แล้วก็อีกหนึ่งคนคนสุดท้ายก็เป็นปีกซ้ายอย่างอเลสไมเทนนะครับ คนนี้ก็ไปเล่นอยู่ที่สเปน แต่ว่าเป็นชาวอังกฤษตัวนี้ก็เร็วจีเหมือนกันเร็วแบบเร็วเลยอ่ะโอ้โหน่าสนใจว่ะแต่ว่ามี release clause อยู่ที่ 46 ล้านปอนด์อาจจะยากหน่อยทุกคน ก็อย่างที่บอกไปพวกนี้นะคือปีหน้าแน่นอนครับแต่ปีนี้คงไม่ได้ซื้อนะ ส่วนเกมถัดไปกับเชลซีไปจัดตัวกันต่อทุกคนรุยกันต่อในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีฤดูกาลนี้หายไปเลยครับจากหน้ากระดานแรกครับ 1-6 หายไปเลยเชลซีอยู่อันดับที่ 12 โอ้โห งานหนักงานหนักสำหรับเชลซีนะ เพราะปีนี้ฟอร์มไม่ดีเราก็ต้องขยี้ต่อไปครับอะไรครับผมวันนี้เรากลับ comeback มาเล่นที่บ้านอีกหนึ่งครั้งครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยฟอร์มในบ้านของเราเอาจริงๆไม่ดีนะ ถ้าเทียบกับฟอร์มเกมเยือนแล้วครับ การเล่นในเรสสเตเดียมปีนี้ดูเหมือนจะฟอร์มบู่กว่าทุกๆ ปี อาจจะเป็นในเรื่องของการเสียนักเตะรายหลักไปหลายคนด้วยเลยครับ รวมๆก็ประมาณ 5 คนจากชุดหลักปีที่แล้ว ก็เลยเล่นในบ้านไม่ได้ขลังเหมือนปีก่อนๆครับนักเตะของเขาเนี่ยก็น่าจะย้ายออกหนีในฤดูกาลหน้าแน่นอนถ้าไม่ได้ติดฟุตบอลยุโรปอะไรสักรายการเลยนะ ซึ่งมีโอกาสสูงมากครับ ส่วนนี้ครับโจเกลฮาร์ดย้ายมาด้วยความคาดหวังอีกครั้งหนึ่งแต่ปีนี้อาจจะยังยิงไม่เยอะนะ แต่ว่าส่วนร่วมในการทำประตูพี่แกเยอะมากๆครับ ยิงไม่เยอะ แต่ว่าส่วนร่วมเยอะครับเรฟิลทาวันนี้เอดราเมนดี้ต่อเนื่องครับแรมตี้เอเวดี้ริซานโดมาติเนสแล้วก็เบนาบี้ครับชุดเดิมจากที่แล้วเลยนะ ตรงกลางเป็นบูบากากามาร่ากับสดิเล็กครับเชงกิดุนแดเจสเปอร์ลินเดลอม แล้วก็กองหน้าเป็นเกลฮาร์สหนึ่งตำแหน่งที่เปลี่ยนไปคือฟากุนโดบิยิซี่ปีกซ้ายครับเป็นทางด้านของยานิสฮาจี้ครับอะไรครับผมเกมจะเริ่มที่เรสสเตเดียมครับวันนี้ดูการหลังจากเสริมตัว 2-3 ตัวมาเรสฟิลทาวถือว่าทำ เรียกว่าทีมได้ดีขึ้นนะครับขยานกลับมาเป็นจ่าฝูงอีกแล้วกามาร่ายกย้อนไปสวยงามมากแล้วแตะหนึ่งทีเชงกิสอุนแดสวยงามมากอุนแดยิงเลยโอ้โหแต่ว่ามันไปติดเท้าขวาเขานะครับ เอี่ยวยิงซ้ายไม่ได้แล้วจังหวะนี้มาเร็วเร็วและเคมเร็วได้ไหมไม่ได้แล้วโดนสาดยาวขึ้นมาจังหวะนี้ล้ำหน้าไปถือว่าเช็คล้ำหน้าได้ดี
To win the ball and probably deserved a yellow card.
ลิซานโดมาติเนส เล่น 1-2 ออกมาลินเดลอม ชิงไม่ดีเท่าไหร่ครับจังหวะนี้กามาร่าเก็บได้สวย กามาร่าออกซ้ายไปมากที่เบนาบี้แทงเข้ามาและจังหวะนี้เกลหาจิ้มต่อให้ซาดิเล็กออกมาขวาซาดิเล็กยิงแล้วเรียบร้อยโอ้โหลูกนี้สวยจะจัดครับคือความเข้าใจของการบุกทะลวงในแดนกลางของผู้เล่นของเรดฟิลด์ทาวน์ที่ดีมากๆครับ โอ้แล้วไม่เจลซาดิเล็กครับอย่างที่บอกคือเขาเป็นกลางรับจริงแต่พี่แกเติมบ่อยจะจัดฮะ เดี๋ยวดูภาพช้าครับคือบูบากากามาร่าครับเปลี่ยนแกนมาแล้วเบนาบี้ครับแทงเข้ามาจังหวะนี้แต่ต้องชมเกลฮาร์ตแตะต่อสวยมากแล้ว 1-2 หลอกครับแล้วโอ้โหเท้าซ้ายเท้าขวาได้หมดแล้วซาดิเล็กคือหักเข้าซ้ายหลอกเข้าขวาวิลลี่เออร์บานคือเขาช้าอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับและลูกนี้คือแบบโอ้โหแจ่มๆเลย ออกขวาสุดไป เป็นริสเจม วันนี้ฮาจี้ในตำแหน่งปีกซ้ายก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าเปยิสซี่ในเกมที่แล้วแต่ว่าหลุดมาเปาลินโยจังหวะนี้ต้องดูครับ แล้วเปิดมาลิซาโดมาติเนสโอ้โห มันเอาทุกช็อตจริงๆไอ้หนุ่มคนนี้ผมชอบจัดกลับมาตั้งกันใหม่แล้ววันนี้เรดฟิลด์ทาวน์ถือว่าเล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีครับเปาลินโยแล้วบุดจิ้มไปจากเบนาบี้สวยงามมาก มาที่ฮาจี้ส่งมาซาดิเล็กของออกมาสวยออกมาที่เบนาบี้ดีมากครับเบนาบี้แทงเข้ามาแล้วจิ้มต่อหนึ่งสวยดีเดลอมหักต่อมาที่เกลฮาร์ดยิงแล้วเกลฮาร์ดโอ้โหนิ่งจะจัด โอ้โหลูกนี้ถือว่า perfect เลยครับ สองคนครับระหว่างกองหน้ากับกลางรุกเล่นกันสวยจะจัดและลินเดลอมหักมาเกลฮาร์ดจับแล้วแปรเอี้ยวแบบสวยจะจัดเป็น 2-0 ไปเหล็กมาแล้วออกมาที่ฟาคุนโดหักเข้าด้านในโอ้โหสวยจะจัดฟาคุนโดหลุดมาจังหวะนี้เปิดต่อมาเกลฮาร์ดจิ้มต่อมาจังหวะนี้สุดท้ายแล้วเป็นโอ้โหลูกนี้ โอ้คนที่ยิงเข้าเนี่ยเป็นใครครับเมื่อกี้ดูไม่ทันไม่รู้ว่าเป็นอุนแดหรือว่าเกลฮาร์ดแหละ มันจริงๆแล้วเหมือนจะเป็นการนำเข้าประตูของอุนแดหรือเปล่าครับเหยียดเท้ามาแล้วบอลทะลักย้อนผู้รักษาประตูเขาก็โอ้โหมันเสียจังหวะคือความพลาดเล็กน้อยเท่านั้นนะวันนี้เพราะเป็นจิวเวล own goal นะครับโอ้โหเป็น own goal ซะงั้น เคซันครับ เปิดเข้าด้านในวีเวอร์แล้วยกจังหวะนี้ถือว่ายกได้สวยมากบาคูลงมาถือว่าได้เรื่องแล้วเปิดเข้ามาจังหวะนี้แล้วภูริสิทธิ์ปั๊มมาแล้วอีกทีหนึ่งเป็นโห คือลูกนี้พลาดแล้วต้องยอมรับเลยว่ากองหลังของเราพลาดแต่ว่าภูริสิทธิ์ปิดบัญชีไม่ได้เนื่องจากเมนดี้ถือว่าสุดยอดแล้วเรฟฟิลทาวจะเปลี่ยนครับมิเชลซาดิเล็ก น่าจะหมดแรงแล้วครับเป็นอาราบ้าครับแล้วก็อีกหนึ่งรายครับเป็นฟาบิโอรามอสเด็กดาวรุ่งคนเดิมเพิ่มเติมคือเอบูดาเมนดี้สาดยาวขึ้นมาจังหวะนี้พักอกได้สวยดูว่าเกลฮาร์ดพี่แกแข็งแกร่งจะจัด ส่งต่อมาแล้วจังหวะนี้เบนาบี้ข้ามฟากไปที่ฟาบิโอรามอสเร็วกว่าด้วยฟาบิโอรามอสสวยงามมากรามอสแตะเข้าแล้วปั่นจังหวะนี้ปัดได้ที่บูราเรสโอ้โห มันเร็วเหมือนกันครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งในตัวสูงใหญ่แล้วจังหวะนี้คือไม่เปิดด้วยครับแต่เลือกที่จะยิงครับ จะได้สวนหรือเปล่าภูริสิทธิ์ ทดเวลา4 นาทีแล้วบอลทะลักมาแต่ว่าขึ้นมาน้อยครับเชลซี ภูริสิทธิ์ครับเจอปั๊มไปแล้วเป็นเดเวดี้ครับ รามอสจังหวะนี้รามอสโอ้โหดูครับมันมีของจริงเด็กคนนี้รามอสมาแล้วจังหวะนี้ขึ้นมาสวยจัดๆแล้วรามอสไปทางขวารามอสขอกดเองแล้วรามอสโอ้โห เหลือจะเชื่อครับลูกนี้มันมาจากทางขวาสุดเข้าตรงกลางแล้วยิงอย่างคมครับฟาบิโอรามอส ต้องปั้นเลยครับผมไม่ปั้นไม่ได้แล้วไอ้เด็กหนุ่มคนนี้ แล้วดูหักกลับมาพากันหลงหมดแต่ คือลูกเลี้ยงเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับโอเคเข้าใจได้เพราะว่าเชลซีเริ่มแรงหมดแต่ลูกยิงเนี่ย คือต้องชมครับยิงได้คมกริบมากครับไม่งั้นไม่ผ่านโมราเลสแน่นอน เป็นเรดฟิลด์ทาวน์เปิดบ้านถล่มเชลซี 4-1 อันดับที่ 12 ของตารางเรดฟิลด์ทาวน์หลังจากฝูงต่อไปส่วนเชลซีครับก็คงจะอยู่กลางตารางต่อไปและวันนี้ที่สุดยอดคือฟาบิโอรามอสครับลงมาแล้วเลี้ยงโคตรโหดยิงโคตรดุฮะอย่างที่บอกครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะข้ามไปเพราะว่าเจออาร์เบียไลป์ซิกผมว่าไม่น่ายากเท่าไหร่เพราะว่าเราเจอทีมอย่างบาร์เซโลนาเราตบมาแล้ว ไลป์ซิกเนี่ยก็จบมาเป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่มแข็งไหมเดี๋ยวขอดูก่อนกลุ่มลิเวอร์พูลนะไม่ได้แข่งด้วยครับเก็บแต้มน้อยผมว่าน่าจะผ่านได้ไม่ยากและเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีแล้วกันนะครับผมในช่วงของนู่นเลยรอบ8ทีมสุดท้ายแต่ที่ผมเซอร์ไพรส์เลยคือนิวคาสเซิลครับได้ทะลุเข้ามาเจอโรม่าเฉยเลยฮะ ต่อกันอีกประมาณ 3-4 part ก็น่าจะจบเลยครับสำหรับซีซั่นที่ 7 นะถือว่ามาไกลมากเป็นซีรีส์ที่ผมเล่นยาวที่สุดตั้งแต่ผมทำคลิปในช่องมันเลยใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กับช่อง Bigbosswtf นะครับผมก็ช่วงนี้ก็ทุกคนน่าจะได้เห็น Subscribe แล้วแหละนะครับผม Road to 100,000 นะครับผมก็ช่วยๆกด sub ติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย